ครึ่งหลังเริ่มกันต่อครับน้องแอนจ่าฝูงเนี่ยวันนี้ลงสนามเจอกับทางด้านหวานเย็นเนี่ยยัง นำแค่ 2-1 เท่านั้นแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่าโดนแขนครับ <laughs> โอ้โหแล้วความเป็นฟรีคิกโอ้ระยะอันตรายด้วยครับ โอ้โหฟรีคิกจังหวะนี้ก่อนหน้านี้หวานเย็นก็ได้ฟรีคิกเลย จุดหรือว่าระยะเนี่ยใกล้เคียงกับตรงนี้เลยครับแล้วยิงเข้ามาแล้วก็หวานเย็น มาดูฟรีคิกของน้องแอนบ้างครับ จะทำได้เหมือนหวานเย็นหรือเปล่าแล้วยังไงครับผู้ตัดสินมองว่ากำแพงนี่ยังไงครับนี่ครับเข้าไปประกบตัวเจเข้าไปยืนแทรกเป็นกำแพงด้วยครับ แล้วเจ็ดโอ้โหได้เลยครับ นี่ครับแม่จังหวะนี้เป็นลูกสูตรครับ
ชวนลงไปคุยดีกว่า
โอ้ไปยืนอยู่ตรงนั้นครับแม่แล้วก็ พอ โอ้จังหวะพอเล่นลูกสูตรมาแล้วยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ดูว่าหวานเย็นได้จากลูกแบบนี้ก็มาเสียจากลูกแบบนี้เหมือนกันครับ โอ้โหตอนนี้เป็น3-1ครับ ออฟยิงโอ้โหเต็มๆครับมาติดบล็อกครับ ต้องไปเก็บกลับมาได้ครับริมเส้นย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเจด เปลี่ยนแกนออกไปทางด้านขวาครับปุ้ย เปิดคอร์สมาเสาสองครับแซม ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่
มันมองพี่นะเพื่อนพี่นะมันบอกจะมาหมักกูไอ้สัตว์ไม่ได้คิดใหม่ละ
พี่จับหน้าดีๆนะผมบอกให้เลย
โอ้โหไม่ละ เพื่อนกันคุยลำบากด้วย
พี่ไม่ซ้อมนะ
ป่วย
เล่นจริงนะ
แม่งวิ่งไล่กันตรงนั้น ปวดจนนะ
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วนั่นแหละปักปัก
ดังมาถึงนี่คิดดูอ่ะ
โอ้โหไม่ซ้อมมัน
จับลงมาแล้วให้ลูกนี้ กระโดดอีกทีหนึ่งทางขวาเก็บบอลลงมาได้ด้วยครับดูบอลลงสวยตอนนี้ริมเส้น ค้ำที่บอลอยู่แล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มยาวเข้ามาข้างในเอ้าพักได้แล้วแต่ว่าโอ้โหยาวเกินไปนิดหนึ่งบอลถูกคิกดูแล้วจังหวะสุดท้ายเป็นเตะมุมกับหวานเย็นครับทางขวา เตะมุมทางด้านขวาของหวานเย็นครับจังหวะนี้ก็จะได้ลุ้นอีกทีครับ เปิดยัดมาตรงกลางนุ แล้วโดนทำฟาวล์ผู้รักษาประตูจังหวะปัดบอลไปแล้วโดนชาร์จเข้ามาจากด้านหลังครับ เล่นสั้นเลยครับ น้องแอน ป้อง เพราะย้อนกลับมาข้างหน้าที่ออฟไล่อยู่คนเดียว โอ้ดึงจังหวะหลอกสวยปุ้ยแล้วให้มาตรงกลางบอยจับบอลแรกไม่ดีไปแย่งกลับมาหวานเย็น โอ้กลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหจังหวะเปิดก็แรงเกินไปครับวันนี้ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับ
แล้วไอ้ตัวเล็กตกลงมันไปแล้วนะ
ตอนนี้ยื่นมาใหม่แล้ว 42.5
ไกลเกลี่ยกันละ
ใช่
ไกลเกลี่ยกันละ
สงสัยพี่ว่าจบที่ 45 ไม่รู้เอาละ
นะมันครึ่งทางเลยนะ มันถึง50อะเพราะว่า
นักเตะไม่มีใจนักเตะขอร้องย้ายแล้วไปเถอะ
ไปไหนอาร์เซนอลเหรอ
ไม่ ลิเวอร์พูลหาศูนย์หน้าใหม่เลยดีกว่า
อาร์เซนอล เข้า
ช่างมันเถอะคือไปก็ไม่ได้ดี
ต้อง ย้อนกลับมาตอนนี้ ให้มาทางซ้ายสวยครับบอย เอาแล้วจังหวะนี้แซมไม่ถึงก็มาบอยเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับ
พูดอย่างเงี้ย คิดอะไรแหมอาร์เซนอลมันไม่ได้ทีมดีกว่าลิเวอร์พูลทีมเท่ากันทำไมถ้าคุณไปมาดริดบาร์ซ่าเนี่ย
คือถ้าแพ้ไปมาดริดอะโอเค ไม่เถียงไม่นี่เลย
อย่างเงี้ยเหมือนแม็กซ์มันมาเหมือนเล่นเนี่ยเขาบอกว่าถูก อย่างนั้นคือคุณไปเพราะว่าทีมมันใหญ่
โอ้แล้วดูจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับน้องแอนโอ้บอยดูครับหลบสองคนแล้วไหลมาทางขวาเจ็ดจับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ นี่ครับจังหวะพื้นที่แคบๆครับไม่ยังฝ่ามาได้ครับ
เขาก็ยังเล่นกันได้
ทำไม
คือเมื่อกี้ผมไม่มีนะ คือจริงๆอะส่วนใหญ่นะไอ้พวกอย่างนี้นะก็ต้องไอ้คุณต้องหยุดไปก่อนคุณหรืออะไรเพราะไม่งั้น อย่างนั้นอะ อารมณ์มันยังมีไอ้แล้วก็ไอ้คนไอ้ที่มันจะมีเรื่องมันยังอยู่ในสนามเนี่ยเพราะงั้นยังเหมือนกับ
ไม่หรอกมันก็คงอยาก
เชื้ออยู่
<laughs> เชื้อไฟ
มันมีเชื้ออยู่อะพี่แล้วเกิดแม่งเจอมวยคู่เดิมอย่างเงี้ยโอ้โหหน้ามึงเซฟแม่งเลย
หูหน่อยเป็นไงวะ ดูข่าวโซเลสหน่อยดิ
เล่นสั้นมาจังหวะนี้หวานเย็นโอ้โหดูครับไม่มีใครเข้ามาเอาบอลครับจังหวะนี้เปิดยาวมาโมงทิ้งได้อุ้ยเอ้าโมงไม่ดีจังหวะนี้ออฟเก็บบอลลงมาทางซ้ายตวัดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ป้องแม่ดึงแล้วไปต่อบอยจับจังหวะสุดท้ายเป็น หวานเย็นได้ทุ่มแล้วนะดูจังหวะนี้ปั๊มที่บอลครับ โม ให้เปลี่ยนออกมาทางซ้ายไม่ถึงครับแล้วดักกลับมาจังหวะนี้โอ้โหสปีดยาวไปนิดนึงเปิดย้อนกลับมาออฟตูดแล้วดูครับจังหวะนี้เข้าซ้ายหลบไม่ผ่านจังหวะสองยังได้อยู่ หลบเข้าในสองคนแล้วยิงโอ้โหนี่ครับลุยสวยครับตรงกลางเมื่อจังหวะยิงน่าเสียดายครับหวานเย็นโอ้โหนิดเดียวจังหวะนี้แหวกเข้าไปสวยเหลือเกินครับ
มันกลัวไม่ได้ ฉันไม่รู้ มันไม่ให้ความรู้เยอะ ทุกอย่างมันคือ
โอ้แล้วดักบอลได้สวยตอนนี้ดูว่าขึ้นมาทางซ้ายเข้าซ้ายแล้วยิงหักข้อมาไม่มีใครตรงกลางนี่ไม่มีใครเติมขึ้นมาเลยว่าสักครู่ของทางด้านหวานเย็นครับ แล้วจังหวะนี้ก็จับบอลไม่อยู่ครับ เพื่อนเปิดมาแรงไปนิดหนึ่งครับไปลูกทุ่มของทางด้าน หวานเย็นครับแล้วก็เล่นสั้นเลยครับบอย
เรื่องตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่มีตัวแทน ยังซื้อใครไม่ได้อะแต่ไม่แน่หรอกได้เงินจากโซเลสปั๊บเนี่ยรู้เรื่อง พี่ว่าเขาล็อกเป้าไว้แล้วหน้าระดับโลกแล้ว ล็อกเป้าไว้
อ้าวแต่ ต้องลองมองดูที่ว่า ใคร แต่ละ
เอาเนี่ยครั้งที่แล้วเราคิดว่าจะได้โซเลสยังไม่ได้คิดพอปล่อยตอเลสปั๊บโซเลสมาเลยอะไรมันพี่ว่า
ไม่ตัวเล็กมาก่อน
ทีมงานเนี่ยมันล็อกเป้าไว้แล้วว่ามันจะใครแค่นั้นเองแหละ
เราต้องคิดเผื่อไว้อยู่แล้วล่ะไม่งั้นน่ะไม่แต่ถ้าเราสำคัญในมุมเราเรา
คิดไว้แล้ว ในมุมเราอะในชั่วโมงนี้เหรอ
กองหน้าชั่วโมงเนี้ย
ไม่ออก
ถ้าถามว่าเอาสไตล์ไหนอะเอาสไตล์เร็ว
มันต้องของนี่ไงของ พวกของเจฟเฟอร์เซนบ้างซิเซ่อะไรเงี้ย ก็ไม่แน่
ที่มันก็โดนดองอยู่อะไรอ่ะไอ้นั่น
เออ บ้าไอ้ซิเซ่พี่ว่าก็ได้อยู่นะซิเซ่กับเดบับบาใช่ไหม
ใช่ที่มันโดนดองอะไรนะของแอตตัน
เบนเตเก้เหรอ
ที่มันโดนดองอยู่ตอนเนี้ยที่มันจะไปขอที่มันชี้ย้ายของเขาไม่ให้มันเล่นเลยจบ
ก็สองตัวเนี่ยพี่ว่าสองตัวแหละเบนเตเก้กับ ซิเซ่ได้อยู่สองตัวเนี้ย
ไหลมาจังหวะนี้เข้าขวายิงโอ้โหตรงกรอบด้วยมากเลยยังติดบอยครับเตะทิ้งออกไปได้
เพราะสไตล์กับอังกฤษด้วยเหมาะเลย เป็นทั่ว
เดี๋ยวใส่
จริง
เปิดจัดมาเสาสองโป่งทิ้งได้แล้วบอลสุดท้ายหลุดออกหลังไปครับยังเป็นเตะมุมครั้งที่2ของน้องแอนครับ
หรอกพี่ว่ามันต้องระดับโลก มันต้องมีมันต้องโอ้โห ไม่เกี่ยวหรอกโอ้ ทีมระดับเกรด
เปิดยัดมาไม่มีใครครับ
ทีมระดับเกรดบีในยุโรปมีเยอะแยะแค่นี้ก็พอ
พูดถึงลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ นะพูดถึงลิเวอร์พูลไม่ได้ขาด ไปไหนกันแล้ว ใช่ว่าไปซูบ้างอะไรบ้างมันไปไหนกันแล้ว
เยอะแยะหรอกไม่ต้องกลัวหรอก
เอาดักขึ้นมาสวยป้องไหลมาแซมทำชิง1-2เข้ามาซ้ายป้องอีกทีนึงเข้าซ้ายยิงลูกนี้ปัดทิ้งครับป๋องโอ้โหนี่ครับ super save ครับ
ยิ่งถ้าโซ เลสออกนะยิ่งถ้าโซเลสออกนะล็อกเป้าระดับโลกมาเลยบอกให้ มาก็ได้ลงแน่นอน ได้ลงแน่นอน
ชั่วโมงนี้ถ้ามองบอลหน้าแบบโลก แววจะอยู่ระดับ
เราก็คาดไม่ถึงรู้แค่นี้เนี่ยแน่นอน ของมึงไม่ได้มึงก็เอาของคนอื่นได้
คือตอนนี้ทีมกองหน้าระดับโลกนี่อยู่ทีมใหญ่หมด ในมุมผมนะกองหน้าระดับโลกนี่อยู่ทีมใหญ่หมดเลยตอนนี้ ไอ้พวกที่แต่จะไอ้ก็คือ
อันนี้เลยครับ
ได้
ใคร
เอาอย่างคาวานี่ก็ไปแล้ว ตัวที่มันเป้งๆมันก็ไปหลายคน ไปมาแม่ง ตัวแม่งไปเอาของเยอรมัน เยอรมันสไตล์ไม่ได้ไง
เดี๋ยวรอ
มงเอาแล้วไปดันจากด้านหลังครับนี่ครับจังหวะแบบนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ ก็จังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับรู้จักขอโทษทีมฝ่ายตรงข้ามนี่ถือว่าเป็นสปิริตของนักฟุตบอลครับแล้วก็ลูกผู้ชายครับเรา ทำฟาวไปแล้วครับจากหนักก็จะกลายเป็นเบาครับเราแค่ขอโทษกันครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับให้กับหลายๆทีมครับ ป้อง ไหลทะลุช่องมาจังหวะจะทำชิงลูกนี้ขึ้นมาทางซ้ายได้ด้วยครับแซมดึงบอลหลบแล้วโดนลุมสอง จะไปยังไงครับแต่ไหลหลังมาบอลออกข้างไปก่อนหรือเปล่า
มานี่น้อง มาตรงกลางเลย
แมนซีมันจะให้ลิเวอร์พูลหัวพี่นะเว้ย
เดโก้แหละ ล็อกเป้ามาเอาป่ะ
เอาแล้ว
เอาไม่ เอา ไม่ต่างไอ้เลวานดอฟสกี้หรอกตอนหนุ่มเยอรมันแม่ง ได้หมดนะเว้ย บอกว่ามันต้องอยู่ได้อย่างเงี้ยแล้วยิ่งตอนนี้แมนซีเล่นเสริมมาอย่างนี้ต้องหนี
โอ้แล้วแซมดักขึ้นมาจังหวะนี้สวยครับหลุดขึ้นมาแม่โดนตีเลอยู่แล้วจังหวะนี้ไปเข้าจากด้านหลังก็ต้องระวังครับ ดูเพื่อนนิดนึงครับ โอ้จังหวะแบบนี้ครับต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ กระทบกระทั่งกันในสนามเราขอโทษกันครับนี่ครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับ ฟุตบอลเนี่ยจะเล่นให้สนุกครับก็เรามีสปิริตกันในสนามครับ เล่นกันในกฎกติกาครับสนุกแน่นอนครับ โอ้โหแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ
ชอบชอบ ชอบ ชอบโอ้ย ในซอยบ้านผมนี่ตลอดเลยเดี๋ยวยิงกันบ้าง กระทืบกันบ้างอะไรเนี่ยมันมีประจำในซอยบ้าน
ไป ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาถ่ายไปตั้งกันใหม่ครับ เอา เปิดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ถึงแล้วตอนนี้แล้วจะโดนสวนกลับขึ้นมาเก๋งเอาครับดูครับทางขวาให้มาบอย เดช ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เก๋งอีกทีแล้วจะลุยตรงกลางไม่ได้แล้วตอนนี้ อ้าวแล้วโดนจังหวะนี้ฟาวไปก่อนแล้วครับแม่แล้วฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ อยู่ที่บอลจะเป็นทางด้านบอยครับปั่นมาไม่ผ่านกำแพงอีกครับจังหวะสุดท้าย ไอ้ลูกทุ่มของน้องแอนทางด้านซ้ายครับ เวลาก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าโอ้สกอร์ยังสูสีอยู่ครับ เก๋งโอ้โหนี่ยิงสวนเลยครับเจดอีกทีหนึ่งไม่ได้แล้วจะสวนกลับ พักลงมาแล้วโอ้โหให้บอลลูกนี้ไม่ดีครับแต่จะสวนกลับมาแซมจังหวะนี้ ตัวลุม2-1แล้วมาดูครับเข้าที่บอล ระวังครับ ผู้ตัดสินดูใจเย็นๆครับ เรียกมาเลยครับ แซมกับออฟครับ ใจเย็นๆครับจังหวะแบบนี้ นี่ครับบอลไม่มีอะไรครับอย่าไปทะเลาะกันครับในสนาม โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับใครจะออกครับ
เฮ้ยมานี่เลยเนาะ ไปเข้าเลยครับ
นี่ครับถอดแซมออกก่อนครับตอนนี้ครับส่งโค้ชลงไปครับน้องแอน บอยกระโดดมาเจ็ดเบิ้ลอีกทีหนึ่ง เตะทิ้งออกมาได้ครับหวานเย็น ออฟ บอยเล่นกันสั้นๆครับดูครับยังหนีออกมาได้ครับหวานเย็น ติด จ่ายยัดเข้ามาตรงกลางพักแล้วโอ้โหลูกนี้ไม่ดีครับเสียบอลให้กับน้องแอนเก๋งแทงทะลุช่องมาสวยบอย ไปต่อทางซ้ายแล้วไหลมาเสาสองยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โห จังหวะมาไม่ดีครับลูกนี้ โอ้แล้วเปลี่ยนตัวอีกคนตอนนี้เอาลุนลงมาอีกคนครับสำหรับหวานเย็น หลุดขึ้นมาทางซ้ายแล้วจะยัดลูกนี้บอลชันแลบออกหลังเป็นเตะมุมของหวานเย็นทางซ้ายครับ เตะมุมจังหวะนี้ เปิดย้อนกลับมาแถวสองปิ๊กจับแล้วล็อกอีกทีหนึ่งโอ้หลบมาได้หลบอีกคนหนึ่งแล้วโดนทากิครับ โอ้โหจังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับ ดูครับหลบซ้ายทีขวาทีแล้วตีโดนใบเหลืองไปเลยครับ วิ่งมายิงโอ้โหเอ้าแล้วปัดเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหดูครับน้องแอนนี่ครับจังหวะนี้ โอ้โหไล่มาอีกครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ต้องบอกว่าฟรีคิกอีกแล้วครับหวานเย็นได้2ประตูจากฟรีคิกทั้ง2ลูกครับ เปิดลูกนี้ไม่มีอะไรครับโอ้โหน้องแอนดูครับตอนนี้เริ่มจะตกที่นั่งลำบากแล้วครับ ไปมาออฟ ซ้ายทะลุขึ้นมาตรงกลางแล้วจังหวะนี้ฟาวอีกแล้วติ ต้องระวังครับโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ฟรีคิกยิงโอ้โหแล้วคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับ แล้วจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มครับ
บอลแล้วบอลบอล
ต้องทุ่มยัดมาบอย ไม่ได้ครับตอนนี้ดักกลับมาครับหวานเย็นปิง วนแล้วให้ออกมาทางขวาลุน ยัดเข้ามาตรงกลาง ทางขวายังเติมขึ้นมาได้จังหวะนี้แต่งโอ้โหจังหวะแรกไม่ดีครับ แล้วเป็นทางด้านน้องแอนได้ทุ่มครับทางด้านซ้าย เปิดยาวสวยหมดเจมจับลงลูกนี้ แล้วไหลทะลุช่องมาบอยยิงเสาแรกไม่ได้ครับ โอ้แล้วมีอาการบาดเจ็บกับออฟ โอ้ต้องเปลี่ยนตัวหรือเปล่าจังหวะแบบนี้
น้ำให้เพื่อนเลย น้ำมีปะบาสเอาน้ำด้วยดิ
เปิดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้เอ้าแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหตีเสมอแล้ว 3-3 โอ้โหน้องแอนงานเข้าแล้วแบบนี้ โอ้โหนี่จ่าฝูงครับ เจอหวานเย็นวันนี้ตอนนี้ 3-3 ครับ เวลาเหลือนาทีเศษๆแล้วโอ้โหเป็นไปได้ครับดูว่าหวานเย็น แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเข้าจากด้านหลังครับ แล้วโดนใบเหลืองไปครับหวานเย็น แล้วเป็นฟรีคิกของน้องแอนบ้างครับจังหวะนี้ เปิดครับบอยแล้วเทคโอ้โหจังหวะสองไม่ได้มงหนุนอีกทีนึง โอ้ก็ยังมงทิ้งเอาไว้ได้ครับหวานเย็นโอ้ยอมเสียไปลูกทุ่มครับ ทุ่มไกลขึ้นมาจังหวะนี้มงยังทิ้งเอาไว้ได้ครับ ทุ่มยัดเข้ามาอีกทีหนึ่งไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับหวานเย็นดูครับจังหวะนี้เอ้ามงไม่ดีครับเก๋งตัดกลับมาได้บอยกระโดดมาเจดเอาแล้วมีพื้นที่ครับ เข้ามาเก๋ง ยิงฉลับจังหวะสองแจมคืนมาโอ้โหคืนจังหวะแรกไม่ดีครับ แล้วกระโดดมาลูกนี้ยิงสวยทีบอลฉลับไม่ไปไหนครับมงย้ำเข้ามาโอ้โหแล้วป๋องก็ปัดทิ้งเอาไว้ได้ จะมีการเปลี่ยนตัว ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับโอ้โหมีเวลารับทั้ง2ทีมครับ เตะมุมจังหวะนี้ เปิดยัดเข้ามารับเอ้ารับไม่ติดครับโอ้โหป๋อง เล่นเร็วเลยไป โอ้โหดีดไม่ดีครับ โอ้แล้วไหลขึ้นมาจังหวะนี้ทางซ้ายไม่ครับโอ้โหแต่ว่าไม่ ยังมีเตะออกมาได้เอ้าจังหวะสองยิงสวยอีกทีหนึ่งคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหดูว่าจังหวะเมื่อสักครู่วิถีบอลตรงกรอบด้วยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาน้องแอนสาดยาวมาทางขวาบอยเอ้าเตะมาเข้าทางแซมจังหวะนี้ ยิงเองไม่ผ่านจังหวะสองสวนกลับขึ้นมาหวานเย็นให้บอลมาสวยด้วยครับปิ๊กเก็บได้ตรงกลาง ดึงแล้วจังหวะนี้แย่งทีบอลครับไปต่อ หลบ ทดแล้วฝากออกมาแซม สามคนครับตอนนี้แซมยังได้ทีนึงไหลมาเจ็ดโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีครับ โอ้โหเสียโอกาสไปเลยมากจังหวะนี้ เป็นเตะ ตั้งเตะจากปากประตูเท่านั้นครับอยู่ในช่วงเวลาบาดเจ็บครับ2 นาที เปิดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้บอลตกแล้วเอ้ามงเช็คได้ครับหวานเย็น ย้อนกลับมายังเก็บได้ทางซ้ายครับไปต่อซ้ายสุดลูกนี้สุดเส้นแล้วหักข้อกลับมายิงแล้วไม่ผ่านจังหวะสองแต่ทิ้งอีกที ยังเป็นบอลของหวานเย็นครับกระดกข้ามหัวมายังได้อยู่ตอนนี้ เปิดมาแล้วแรงเกินไปนะจังหวะสุดท้าย
ไม่เป็นไรลุนดูนะลุนอย่านี่นะ ลุน
โอ้โหดูทุ่มยาวขึ้นมาตอนนี้
ถึงคนแรกคนเดียว ได้ ได้ไปดิกิมขยับไปหน่อยดิกิม
เอ้าแล้วยิงติดเซฟโอ้โหปลายมือมาดูครับแล้วดูขึ้นมาเล่นเองกันวันนี้ไหลออกมาไม่ผ่านเอ้า เปิดไม่ดีเหมือนกัน แต่ทิ้งอีกทีหนึ่งไม่ตรงกรอบครับ
ไม่เป็นไร
โอ้โหดูว่าตอนนี้เร่งแล้วจังหวะของน้องแอนครับ
ดูหันดูบอลหน่อย
เล่นเร็วเลยครับบอยแล้วไม่ทันครับผู้ตัดสินก่อนนกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหดูครับมาจังหวะสุดท้ายครับของทางด้านหวานเย็นครับโอ้เกือบแพ้ด้วยซ้ำครับสำหรับน้องแอนครับวันนี้ โอ้ตีเสมอเป็น 3-3 นี่ดูครับเป็นไปได้ครับมาตามหลังตลอดครับสำหรับหวานเย็นครับแต่ว่าวันนี้ comeback กลับมาตีเสมอ 3-3 ก็โอ้เจอจ่าฝูงแล้วไม่แพ้ด้วยครับ โอ้ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับในคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับทั้งหวานเย็นแล้วก็น้องแอน